ดอกทิวลิปสวยๆจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าตอนเช้าๆนะ อันนี้ชื่อวัดจ้ะ ชื่อวัดที่ Tadcaster นะ ก็จะบอกวันเปิด ดอกไม้ก็สวยจ้ะ ดับเบิลเดล จ้ะสวย สงบดีจ้ะสงบเงียบดีนะไม่น่ากลัว สำหรับจอยไม่น่ากลัวจ้ะอันนี้เก่าแก่มากจ้ะไม่มีหลุมฝังศพใหม่ๆนะเพื่อนๆนะที่เนี่ย มันจะมีอีกที่หนึ่งจ้ะมันจะมีแบบเราจะเผาหรือเราจะฝังแต่ที่นี่วัดที่นี่เขาแค่ เอาไว้จัดงานแต่งงานงานคริสเตียนงานอะไรที่แบบสำคัญสำคัญจะไม่มีการฝังศพที่นี่นะเพราะมันไม่มีพื้นที่แล้วจ้ะ ที่เห็นก็คือหลุมฝังศพสมัยก่อนจ้ะเพื่อนๆนะ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันจ้ะแล้วก็มีบ้านคนจ้ะบ้านคนที่อาศัยอยู่เนาะ รอบๆจ้ะ จ้ะบางท่านอยากจะเห็นเนาะ ว่าความเก่าแก่ขนาดไหน เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันใหม่ได้นะเพื่อนๆนะ คือถ้าหักผุพังเขาก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละจ้ะ นี่จ้ะ ข้างล่างก็มี นะ ก็จะมีคนเดินจ้ะเข้าออกได้จ้ะ เขาไม่ห้ามนะเพื่อนๆนะเข้าออกได้จ้ะ แต่จอยไม่ย่ำไปตรงนั้น นะมันแฉะ ฝั่งนั้นก็อย่างนั้นแหละจ้ะ มีเพื่อน บางท่านอยากรู้ไง นะ ว่า เขาไปฝังที่ไหน ถ้าไม่ฝังที่นี่เขาไปฝังที่ไหนมันก็จะมีอีกแหล่งหนึ่งจะวัดแบบสำหรับไว้ ฝังศพโดยเฉพาะนะ ไอ้ตรงนี้เขาฝังศพไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันพื้นที่ไม่เพียงพอแล้วก็คือจะมีแต่ศพสมัยก่อนจ้ะ นะหลุมฝังศพสมัยก่อนนะศพอีก ที่ฝังศพอีกอันนึงอยู่ข้างบ้านจอยจ้ะ นะ แล้วก็จะมีแบบเผาจะเมนเผาศพก็จะอยู่ในตัวจังหวัดยอร์กจ้ะจะมีที่เดียวนะในจังหวัด ที่จอยรู้ๆนะ ที่อื่นจอยไม่รู้จ้ะจอยรู้เท่าที่จอยรู้นี่แหละนะแล้วจอยจะถ่ายให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ เราก็จะบอกอยู่จ้ะนะว่าเดือนอะไร August อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยจ้ะนะ มันเหมือน12 ปีแล้วมั้งอะไรเงี้ย อากาศดีก็เลยพามาถ่ายให้เห็นชัดๆอีกรอบจ้ะ บางวันนะอากาศมันไม่ดีเพื่อนๆนะ พอถ่ายออกมามันก็จะมืดมัวเนาะ วันนี้อากาศดีจอยก็เลยออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้ะ มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพื่อนๆนะ อาจจะไม่ได้ยาวมาก ก็ปิดประตูจ้ะ ก็มีประตูปิด ปิดจ้ะ ปิด คงจะพังแล้วล่ะจ้ะ ปิดไม่ได้ฮะ มุมพวกนี้เพื่อนๆก็เห็นบ่อยแล้วเนาะ แต่ก็อยากให้ดูอีกไง แดดดีมากเลยวันนี้เพื่อนๆเอ้ย อันนี้ก็เป็นอิฐ อิฐอันนี้จะทนทานเหมือนก้อนหินเลยจ้ะ เหมือนยกก้อนหินมาทำมาจ้ะ อิฐกำแพงจ้ะ กำแพง เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นบ้านคนนะเพื่อนๆนะ ทุบออกจ้ะ ทุบออก แล้วก็ทำเป็นลานจอดรถจ้ะ นะ ตรงเนี้ย ทุบออกแล้วทำเป็นลานจอดรถ กำแพงก็จะกั้นระหว่างโบสถ์กับ car park เนี่ยจ้ะ แถวเนี้ยจะเป็นตึกเก่าๆทั้งนั้นจ้ะ มันนานมาแล้วสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำอันนี้เขามีเรือนะเพื่อนๆนะ มีเรือแม่น้ำที่คลองที่บ้านจอยเมื่อก่อนนี่คือมีเรือจ้ะ มีเรือพวกเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เรือขนสินค้าอย่างเงี้ยจ้ะนะ สมัยก่อนจอยเคยได้ดูรูปสมัยก่อน เกี่ยวกับประวัติของ ในหมู่บ้านที่จอยอยู่นะ ว่าประวัติของเขามีอะไรมั่งอย่างเงี้ยจ้ะนะ มีเรือมีอะไรทุกอย่าง เมื่อก่อนนี้จะเจริญกว่านี้จ้ะ จะมีโรงหนังนะ พอเจ้าของฟาร์มที่จอยเช่าที่เขาอยู่ เขายุบทุกอย่างไงเพื่อนๆนะ เขาไม่อยากให้มีอะไรมากมายในหมู่บ้าน ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับเป็นเมืองร้างจ้ะ นะ ร้านและบ้านเนี่ย ร้านค้าและบ้านนี่คือจะแบบว่าไม่ให้เขาเช่าปล่อยเป็นแบบร้างไปเลยอ่ะเพื่อนๆนะ ตึกที่มองเห็นขาวๆข้างหน้าน่ะนะเพื่อนๆนะเป็นร้านอาหารจีนจ้ะ เป็นร้านอาหารจีนในหมู่บ้านจอยจะมีร้านอาหารจีน2ร้าน ร้านอาหารอินเดียมีอยู่2ร้านนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี kebab shop อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ร้านอาหารอิตาเลียนอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ตึกข้างหน้าจอยที่จอยซูมให้ดูเนี่ยนะ เป็นตึกที่เก่าแก่สมัยไหน ตั้งแต่ก่อนแอนดี้จะเกิดอีกจ้ะนะ ก่อนแอนดี้จะเกิดโอ้ยหลายปี ก่อนย่าจะเกิดอีกจ้ะ นะสมัยก่อนย่าแกจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ร้านอาหารที่ขาวๆตึกขาวๆตรงนี้จ้ะสีน้ำตาลขาวๆเนี่ยนะ มันเป็นในดิสโกเทคจ้ะนะพวกย่าตอนเป็นวัยรุ่นก็จะมาเต้นกันมาสังสรรค์ใน ตรงมุมนี้แหละจ้ะนะ ที่เห็นป่องๆเป็นท่ออยู่นั่นนะ ไม่ใช่เมรุเผาศพนะเพื่อนๆอันนี้เป็น ไอ้นี่จ้ะเป็นท่อระบายควันที่จะจากโรงเบียร์จ้ะนะไม่ใช่เมรุเผาศพนะ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่ามีเมรุเผาศพด้วยเหรอเห็นป่องๆไม่ใช่จ้ะ <laughs> ท่อไอ้นั่นขึ้นน่ะมันที่ระบาย ควันออกจากโรงเบียร์จ้ะ ดอกไม้ก็สวยจ้ะเพื่อนๆนู่น นี่จ้ะจอยมาห้างจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ห้างจ้ะ จ้ะโอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าบายค่ะทุกคน